สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นยาง SUMAXX รุ่น MAXRACING ไซส์ 255/50 R18 ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ Isuzu D-Max ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง SUMAXX รุ่น MAXRACING ไซส์ 255/50 R18 นะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งนะคะ ตัวนี้รีดน้ำได้ดีแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ